นี่ฮะ คุกของเรา ในค่ำคืนนี้ แล้วนี่นะกินเขาเรียกอะไรนะ รสดีหรือเปล่า มันแสบดัก
กิน ผงหมักหมู
กินมันแสบจมูกมากเลย ซอยตะไคร้ใส่ไหม เอ้ยซอยใบมะกรูดใส่หมูวะเป็นไงวะ
โอ้ย แต่ละแนวเนาะ
นี่นะมันกำลังเฮ้ยไม่เอานิสัยเอาออก
เอาทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อย ไม่เคยกินแล้วนิสัยดี
มันหอมหอมไหม
ไม่หอมแหละเอาตะไคร้แล้วก็ตะกรูดยัดเอา
ทุกวันอ่ะ
มันมี3ตัวนะเว้ยแบ่งกันด้วยนะเว้ย
เอาก็ซื้อมา3 กรัม
ซื้อมา2 กรัม
อ๋อเหรอ
เนี่ยปลาของเรา แล้วก็ หมูย่างสูตรนายซิน แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดจากรีสอร์ทเนี่ย
แล้วเราก็จะไม่ถ่ายคลิปนะครับเราก็จะปล่อยพี่น็อตถ่ายแล้วไปดูคลิปเอา
ใช่มาดูคลิปพี่เอานะห้ามหลุดนะหลุดเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับเลยนะ
เอามึงอ้าปากเนี่ยป้า
อันนี้ก็สภาพรถของนาย ชื่ออะไรนะ
ฟิก
ของน้องฟิกนะครับ
เจ้าเอาให้มันอ้าปาก
เละเละเละเหมือนกัน
เอาให้มันอ้าปาก
เดี๋ยวรถเจ้าเดี๋ยวจะไปรีวิวรถเจ้านะ
ดูนี่ก่อนนี่ดูนี่ก่อน
อะไร โอ้โคตรจวดเลยถอดเกือบเดินท่ามกลาง
นี่ไม่
ฝูงน้ำ รถพี่น็อตเละสภาพนี้นะ นี่มาดูที่นอนของเรา ที่นอนของเรามันก็น่านอนอยู่เลยเหมือนกัน นะครับ เป็นเต็นท์นะครับหมอนคู่นะแต่กูมาคนเดียวนะ พลาดเลย เนี่ยก็จะมีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับของนายซินนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะกินข้าวเสร็จอาบน้ำเรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นคืนวันแรกนะครับ นอนคืนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมี ไปทริปต่อนะครับก็จะไปที่กังหันลมแล้วก็ รูท12 รูท12แล้วก็ไปที่วัดผาซ่อนแก้วแล้วก็ อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะ ติดตามชมพรุ่งนี้นะครับผม
ถ่ายยังนี่ <laughs> ถ่ายคน
เอานะฮะตอนนี้เราก็ตื่นเช้าขึ้นมา อยู่ที่ ไปรษณีย์เขาค้อนะครับเรา มาหาสูตรบรรยากาศ ตอนนี้รู้สึกว่าเรายืนอยู่ใกล้ห้องน้ำมากเลย กลิ่นขี้เลยตำดังตุ๊ๆอยู่นะ บรรยากาศก็ มันหมอกไม่ลงมากนะครับมันก็คือตรงนู้น ตรงปลายเขาตรงนู้นนะ เราก็ได้เห็นเท่านี้แหละนะ คนเยอะมากเลยเขากำลังเซลฟี่กันเนี่ย ดูนะดูนะ เขาคงรู้ตัว <laughs> นะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการชมวิวเสร็จไปหาต่อไปก็จะไปหากินโอวัลตินเช้านะ เป็นไงบ้างพี่
หนาวสุดขั้ว
ตื่นมาเป็นยังไงสวงวะ
ใช่หลับดีมากเมื่อคืน
ดีมากเมื่อคืน
หลับไม่รู้ตัวเลย
โคตรมืดเลยหน้า
อันนี้นี่ถ่าย ว่าไงน้อง
โคตรจวดเลยนะ
ว่าไงพี่
เป็นไง น้ำไม่อาบเหม็นชิบหายเลยมึง
หนาว
เหมือนมีปัญหากันยกกล้องมาถ่ายกันอ่ะ
บุคลากรเรา
เอาที่
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่
ถ่ายกันมีไว้
เรากินอาหารเลยแล้วกันนะ
ในกล้องไม่ค่อยเห็นอะ
โอเคครับหลังจากดมหมอกเสร็จแล้วก็มากินโอวัลตินเย็นร้อนๆนะ ดูดิ ร้อนชิบหายเลยรอให้มันเย็นก่อน
โอวัลตินเย็นร้อน
เนี่ย หมอก เอาเรียกใหม่แล้วกันโอวัลตินร้อนนะ เนี่ย วันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่ เที่ยวเขาค้อหลายที่เลยนะฮะ
แล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะ เราจะไปที่ กังหันลมเขาค้อนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะไปเที่ยวแล้วก็ กลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด3 วันติดต่อกันเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์นะ คนนักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยนะครับบรรยากาศดีด้วยนะ ซึ่งมันดีมาก ไปกันนะครับ โอ้โหกูก็ขึ้นเกียร์4เนาะไอ้เหี้ยขึ้นเขาเกียร์4โอ้โหโคตรยาก นะฮะอันนี้ทั้งข้างหน้าเราก็จะเป็นน้องๆของเรานะที่มาด้วยกันนะครับ เป็นทริปเล็กๆน้อยๆครับผม บรรยากาศก็ เย็นๆครับวันนี้21 องศาวันนี้ข้างนอก ขึ้นเกียร์2เลยกัน รถเยอะมากโอ้โห คนเต็มไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โหแม่สาวน้อยไกลมากเลย รถติดมากนะครับเรา เจอแม่สาวน้อยพอดีเลย ซึ่งเขาโอ้โห สาวเยอะมากเลยนะ อยากจะขับไปดู สาวมากเลย รออะไรกันครับ เขากำลังจะจอดรถนะฮะ ขออนุญาตแล้วกันครับ ขออนุญาตแล้วกันครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ โอเคคนเยอะนะฮะตรงนี้เขามา จอด ถ่ายรูปกันนะครับ อยากให้ดูวิวนะวิวตรงนี้มันสวยมากนะตรงนี้แถวๆนี้ มันสุดยอดเลยนะ มันเย็นสบายมากเลยครับวันนี้ ชิลๆ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ กังหันลมแล้วนะครับ ถ่ายก็ถ่ายพร้อมกันดีจังนะฮะตอนนี้คนเยอะมากนะครับผม นะเราจะชมบรรยากาศสักครู่นะครับหน้าเป็นรอยหมดแล้วนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็นั่งรถรางนะเพื่อจะไป ชมวิวในกังหันลมนะ เป็นที่ชมของเราที่แรกนะ รถนะอาจจะอืดไปหน่อยนะครับเราต้องทำใจนะ เพื่อว่าเขาไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไป ไปกันครับ
โอเคครับระหว่างนี้เราก็ไปที่กังหันลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะทิ้งท้ายในการเล่นโค้งขอบคอกันนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราไปดูตรวจ R15 กันว่า น้องเขาเข้าโค้งเป็นยังไงบ้าง นะครับ เนี่ยแล้วแบบก่อสร้างด้วยฮะมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ อันตรายฮะอันตราย อันตรายมากๆ นะมีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับรถชนกันนะครับผม ซึ่งมันอันตรายแบบนี้แหละนะฮะ โอ้โห ผมว่าน่าจะ หนักอยู่นะ เละเลยอะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้พอนะฮะเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ